กระจกประหลาดอีกแล้วค่ะ พี่น้องเบิ่งดู เบิ่งคนเบิ่งคน คนกับอ่า กับหัวไหมค่ะอัน <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่งแยกกันแล้วนะโอ้ย หัวชนกัน เออเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งซาซาเบิ่งซาซานี่ เห็นบ่เห็นบ่นี่ค่ะโอ้เป็นเป็นภาพสะท้อน เดี๋ยวเอาไหมเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเอาไหมเดี๋ยวเบิ่งคักๆ You can walk very close to me เดี๋ยว Yeah, you are you are
Upside down.
Upside down. นี่นี่ นี่นี่นี่พี่น้องนี่นี่นี่
I got two legs.
<laughs> สองขากระตำตำเบิ้งเบิ้งเบิ้งขาพอบานติดที่โตสูงสูงเบิ่งน่ะ อีกฝั่งนี่ฝั่งนี่เด้อนี่ฝั่งนี่จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ตัวอ้วนอ้วนอ้วนเตี้ยคือคนคือคนอันคนแคระนี่แหละค่ะอืมสะท้อนแสงแหมสะท้อนแสงค่ะ เป็นแบบนี้ <laughs> โอ้ย เบิงเบิงเบิงค่ะนะมาเชื่อมกันแล้ว เชื่อมกันแล้วบัดทีนี้ โอ้ เป็นกระจกที่แปลกประหลาดมาก ๆ ค่ะ